นี่มันเกิดอะไรขึ้นค่ะ WonBin เคลื่อนไหวแล้ว ปมช่วยเงินคิมแซรน ทุกอย่างคือเรื่องโกหกค่ะ ต้องพูดเลยนะคุณผู้ชมต้องขอวลีเด็ดเกิดอะไรขึ้นคะ เพชรถามว่าเกิดอะไรขึ้น งามหน้ากันแล้วนะคะคุณผู้ชม หรือว่านี่มันจะคือละครฉากใหญ่ เพราะว่าล่าสุดนะคะ WonBin ที่ถูกพูดถึงอยู่ตลอดเลย ในระหว่างเรื่องราวข่าวเช้า ระหว่างความสัมพันธ์ของคิมซูฮยอนแล้วก็คิมแซรนนักแสดงสาวผู้ล่วงลับ ล่าสุดเจ้าตัวออกมาปฏิเสธเรื่องราวทั้งหมดว่าไม่เป็นความจริงค่ะคือเมื่อเร็วๆนี้นะคุณผู้ชม คิมเซอุยแห่งสถาบันวิจัยกาโรเซโรนะหรือว่ากาเซยอนที่เรามักจะเรียกกันเนี่ยแหละค่ะ ได้จัดงานแถลงข่าวนะคะ แล้วก็เปิดเผยบันทึกเสียงของภรรยาผู้ให้ข้อมูล โดยระบุบอกว่านักแสดง WonBin ค่ะ ได้ให้ความช่วยเหลือพวกเขาในเรื่องนี้ฝ่ายภรรยาของผู้ให้ข้อมูลเนี่ยแสดงความขอบคุณต่อนักแสดง แล้วในคลิปเสียงบันทึกนะบอกว่าตอนแรกเนี่ยฉันไม่รู้ว่าคุณเป็นใคร ฉันไม่รู้ว่าคุณมีชื่อเสียงในเกาหลี แต่ฉันเห็นสิ่งที่คุณทำ คุณมาอย่างเงียบๆ คุณให้ความเคารพมนุษยธรรมที่เงียบขรึมนั้น มีความหมายต่อเรามากกว่าที่คุณจะรู้ขอบคุณจากใจจริงค่ะโดยในระหว่างการแถลงข่าวนะคะ คิมเซอุยเนี่ยได้กล่าวถึง WonBin อีกครั้งหนึ่ง โดยบอกว่าภรรยาของผู้ให้ข้อมูล บอกให้ฉันบอก WonBin ว่าเธอรู้สึกขอบคุณแต่ว่าอย่างไรก็ตามแล้วคุณผู้ชมมีการคาดเดาต่างๆเกิดขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าไม่ได้ระบุว่าเป็นเหตุใด WonBin เนี่ยถึงไปช่วยไปเยี่ยมคู่รักผู้ให้ข้อมูลคู่นี้ หรือว่าเขาไปให้ความช่วยเหลืออะไรยังไงนะคะ แล้วล่าสุดค่ะสำนักข่าว Money Today นะคะ รายงานข่าวว่า WonBin ไม่เคยพบกับคู่รักผู้ให้ข้อมูลคู่นี้มาก่อนเลย แล้วก็ยืนยันว่าเขาไม่เคยไปเยือนนิวเจอร์ซีย์ซึ่งเป็นที่ที่พวกคู่รักคู่นี้อาศัยอยู่นะคะ โดยตัวแทนของ WonBin ค่ะ บอกกับสื่อนะบอกว่าเราเนี่ยไม่ทราบว่าผู้ให้ข้อมูลเป็นคนจริงหรือไม่นะคะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมภรรยาของผู้ให้ข้อมูลถึงขอบคุณ WonBin เพราะว่าไม่มีอะไรเกี่ยวข้องเลย นอกจาก WonBin ไปร่วมงานศพเพื่อไว้อาลัยเท่านั้นแล้วจากบริบทเนี่ยตัวแทนบอกว่าเข้าใจนะว่าเป็นการอ้างถึงงานศพของคิมแซรน ภรรยาของผู้ให้ข้อมูลแสดงความขอบคุณ WonBin แต่ไม่ได้บอกว่าเธอได้รับความช่วยเหลือใดๆนะ หรือว่าได้รับความช่วยเหลืออะไรจาก WonBin โดยก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวลือแพร่สะพัดนะว่า WonBin เนี่ยส่งเงินแสดงความเสียใจเป็นจำนวนมากไปที่งานของคิมแซรน แต่ตัวแทนของ WonBin ได้ออกมายืนยันแล้วว่าไม่เป็นความจริงเขาได้ส่งเงินจำนวนเท่ากันไปให้คนอื่นๆด้วย เหมือนแบบว่าเอาไปงานใครก็ให้เงินประมาณเท่านี้นะ ไม่ได้พิเศษอะไรมากมายนะคะ แล้วตัวแทนเนี่ยบอกว่าหวังว่านักแสดงสาวมากความสามารถคนอื่นๆในวงการอย่างคิมแซรนเนี่ยจะไม่ต้องมาจบชีวิตลงแบบนี้อีก ไม่อยากให้ WonBin ถูกกล่าวถึงในลักษณะแปลกๆอีกค่ะ อ้าวคุณผู้ชม อ้าวยังไงกันล่ะคะงานนี้ เพราะว่าวอนบินนะแทบจะเป็นตัวเอกในเรื่องราวนี้อยู่เหมือนกันนะผู้ชม เพราะว่าตั้งแต่แรกเลยนะที่มีการพูดถึงต่างๆมากมายว่าวอนบินเนี่ยเคยให้การช่วยเหลือคิมแซรนอยู่หลายครั้งนะ แต่ในเมื่อคุณผู้ชมมีตัวแทนนะออกมาปฏิเสธปึ้งขนาดนี้แล้วนะคะ จะไปทางไหนต่อล่ะคะทีนี้ ทางครอบครัวฝั่งคิมแซรนจะออกมาแก้ต่างเรื่องนี้ยังไง ต้องรอติดตามกันต่อนะคะคุณผู้ชม PEAK TIME นะเกาะติดสถานการณ์เพื่อเสิร์ฟเผือกร้อนๆให้กับผู้ชมอยู่ตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะคะ ชาวพิกโทเรียน